สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ วันนี้เราก็มาพบกับ ช่องสูตรหวยห้าเก้ากันอีกเช่นเคย วันนี้ ก่อนที่จะสรุปให้ท่านผู้ชมได้ดู ก็เดี๋ยวจะมีสูตร สองตัว บนล่างเนาะ อันนี้ก็จะเขียนสลับกันนิดนึง สองตัวบนล่างตรงๆเนาะ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน จะเป็นสูตรระยะสั้นเนาะ เพราะว่าสูตรนี้เราเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ก็ทั้งหมดนี้ก็ แปดงวดเนาะ แปดงวด เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูสูตรกัน ก็เดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือน เลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย อ่ะ อันนี้ก็มาดู สถิติก่อนเนาะ ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูสูตรกัน อ่า งวด จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนเก้าเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นสูตร อ่า สองตัว บนล่างตรงๆ อ่า งวดนี้ที่ทำได้เนาะ ก็จะมีทั้งหมดสองสูตร จะเป็นสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง อ่า งวดนี้ออกที่ แปดหนึ่งสอง ล่างออก สี่หก อ่า ก็เข้าที่ สี่หก เนาะ สี่หก ล่างตรงๆ ตรงนี้ นี่ ก็เข้าที่ล่างเนาะ ต่อมางวดนี้ อ่า ผลรางวัลออก สองศูนย์สอง หกหก อ่า ศูนย์สอง ก็เข้าที่บน เข้าที่บนตรงๆ คือตรงนี้ นี่ ศูนย์สอง อ่า อันนี้มันจะดูเข้มไปเนาะ เดี๋ยวไปเอาปากกาแดงกัน อ่ะ ต่อมางวดที่สามท่านผู้ชม ผลรางวัลออกที่ อ่า สี่สี่หก กับ สี่สี่ อ่า ดังนั้น สี่หก ก็เข้าไปที่บน ตรงนี้ สี่หก ตรงๆ แล้วก็เข้าไปอีก สี่สี่ล่าง สำหรับตัวนี้กับตัวนี้ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างตรงๆเนาะ อ่ะ ต่อมางวดนี้ งวดที่สี่ ผลรางวัลออก อ่า เก้าห้าหนึ่ง หกสามล่าง อ่า แต่งวดนี้ไม่ได้ออกตรงเนาะ ออกเป็นตัวกลับ เป็นเลขหนึ่งกับเลขห้า จะเป็นตรงนี้ นี่มีงวดนี้ที่ออกกลับ นี่ ก็ถ้าสูตรนี้ถ้าเป็นสูตรตรงๆก็ถือว่าหลุดไปเนาะ แต่ว่าเข้าเป็นตัวกลับ อ่า ต่อมางวดที่ห้า งวดที่ห้า ผลรางวัลออกที่ เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่ ก็สำหรับเลขที่เราทำได้คือชนกันทั้งหมดสามตัวเนาะ ก็เข้าไปที่เป็นเลขเด่น เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง ที่เลขศูนย์จะเข้าที่เลขบน อันนี้จะเป็นเลขที่เข้า อันนี้เข้าล่าง ก็หลุดไปเป็นงวดที่สอง อันนี้ออกเป็นตัวกลับ อันนี้เข้าเป็นเลขวิ่งนะ ต่อมางวดนี้ ออกศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าหนึ่งล่าง เก้าเจ็ด ก็เข้าไปที่บนตรงๆ หลังจากที่หลุดไปสองงวด สำหรับสูตรนี้ เก้าเจ็ด เข้าไปที่บนตรงๆ แล้วก็เก้าหนึ่ง ที่อยู่ตรงนี้ ออกเป็นตัวกลับ ล่าง ตรงนี้ อันนี้ก็ถือว่าเข้าบน ต่อมางวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ด ผลรางวัลออกที่เจ็ดห้าเจ็ด ล่างออกแปดห้า เอ่อ บนก็ออกเป็นตัวกลับอีกเช่นเคย ตัวนี้ ห้า เจ็ด เข้านะ แต่ออกเป็นตัวกลับ สำหรับเลขบน นี่ งวดนี้กับงวดนี้ แล้วก็แปดห้านี่เข้าตรงๆล่าง แปดห้า แปดกับห้าตัวนี้ เข้าที่ล่างตรงๆ อ่า ก็ถือว่าเข้าต่อ ต่อไปงวดที่แปด งวดที่แปดที่ออก อ่า ล่าสุด ห้าสี่สี่ กับแปดเก้า อ่า สี่สี่ ตัวที่หนึ่งเข้าหลักสิบ ตัวที่สองเข้าหลักหน่วย อันนี้สำหรับเลขบนเนาะ สองตัวบน เข้าที่สี่สี่ ก็เข้าต่อเป็นงวดที่สาม อ่า ทั้งหมดสถิติแปดงวด แปดงวดก็มีเข้าอยู่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า หก หกงวด หกงวดที่เข้าตรงๆ แล้วก็มีงวดนี้กับงวดนี้ที่เป็นเลขบนที่เข้าเป็นตัวกลับ แล้วก็ตัวนี้ล่างเข้าเป็นตัวกลับ ส่วนตัวนี้ไม่เข้า ก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งเนาะ อ่ะ ส่วนสูตรวิธีทำ สูตรวิธีทำประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด มกราหกเจ็ด เนาะว่าจะได้เป็นเลขอะไร อันนี้ก็มาดูวิธีทำกัน นี่วิธีทำของสูตรนี้ ใช้สามตัวบน อ่า สาม สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนาะ อ่า หลักสิบเราจะใช้ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วย ก็จะเป็นห้าบวกสี่ก็จะได้เก้า นับเพิ่มไปอีกสองตัวก็จะเป็นเก้าศูนย์ หนึ่ง อันนี้ก็จะได้เก้าศูนย์หนึ่ง อ่า ต่อไป สูตรหลักหน่วย เราจะใช้บวกด้วย อ่า ร้อยมาลัยก็จะเป็นหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบ ห้าบวกสี่ก็ได้เก้า แล้วก็ใช้หลักสิบบนบวกกับหลักหน่วยบนอีกครั้งหนึ่ง สี่บวกสี่ก็จะได้แปด อ่า เมื่อบวกได้แล้วเราจะใช้สองตัวนี้บวกกันอีกรอบหนึ่ง เก้ากับแปดบวกกันได้สิบเจ็ด ก็จะเอาเฉพาะเจ็ด เราก็จะนับมาเป็น เจ็ด แปด เก้า สามตัว อ่า สูตรตรงนี้ก็จะได้ เจ็ด แปด เก้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้าเนาะ สำหรับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมา ในชุดสองตัวบนตรงๆ หรือว่าสองตัวล่างตรงๆ หรือไม่สำหรับ สูตรนี้เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าจะดูการหลุดแล้วก็ ถ้าจะหลุดก็มีแค่หลุด ที่ออกเป็นตัวกลับในงวดนี้ ในงวดนี้ แล้วก็ในงวดนี้ แต่ในงวดนี้คือหลุดจริงๆ คือไม่เข้าเลย เข้าเฉพาะเลขวิ่งก็ให้หลุดไป เนาะ สถิติทั้งหมด เก้า งวด ก็ถือว่าหลุดไปหนึ่งงวด อ่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ในสูตรนี้ไปพร้อมๆกันเนาะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบเนาะ ก็สามารถไปนำไปเสี่ยง เสี่ยงโชคในสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าท่านไหนไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ